อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะมื้อนี้สิไปกินข้าว
อ่าฮะ จะพาไปเที่ยวไหน
จะพาไปเที่ยวร้านหยังก่อน
รจนาคาเฟ่
ร้านรจนาคาเฟ่สิไปกินข้าวพี่น้องเพิ่นได้กินข้าวอยู่บางบัวทอง
อยู่อยู่บางบัวทอง
ไปกันเลยค่ะ แต่ละรถเฮาจอดอยู่ไสเนาะ
แต่เอาหารถดู
จอดอยู่หม้องเก่ารถก็บ่ได้ล้าง
หาแตรถดู กุสุมาไปเถอะหาแตรถ
มื้อนี้ก็สิขับอีกแล้วพี่น้อง
เอาไปขับรถ
มาเอากุญแจมามื้อนี้สิขับอีกเด้อบ่ต้องมาขับ
ไปบันดีขับรถเพิ่นมาพี่น้องเบิ่งเออสิบ่ได้หัดขับรถให้เพิ่นอีหลีติล่ะ รถบ่ได้ล้างจักเลาสิจำได้บ่อ่ะไปขึ้นรถเลย
ขับเอง
ไป เอาเอาไปเลยเอาขับเอง
โอ้ยเมาอะไรรถอะไร
อะไรนะ
รถเมา
เมาคืออะไรไหม
เมาคือ <laughs> สกปรก
พี่น้องรถเมาเมาคือหยัง
บ้านข่อยเอิ้นเมา
หยังก่อนรถหยังก่อน
รถมันเมา <laughs> รถเมา
อ่ามาสตาร์ทเครื่องรถเมาเมาอีเลียวเออโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เพื่อนแล้ว
โอเคเดี๋ยวเข้าไปเจอกัน
ก็เจอกันในมื้อนี้แม่ติ๋มขับเองจ้ะ
เออไป
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปตอนนี้แม่ติ๋มออกมากินข้าวอ่า แต่ว่าบ่ทันได้ถึง ร้านรจนาคาเฟ่แถวใดก่อน
อยู่บางบัวทอง
อยู่บางบัวทอง มาแม่ติ๋มสิพาไปกินข้าวหลังจากไปฉีดยาวัคซีนมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าโชคดีคือบ่ไข้เนาะบ่มีอาการไข้แต่ว่าแม่กับซื้อยามากินอยู่ซื้อยามากินราดไว้แล้วก็กินน้ำหลายๆตามที่อ่าพี่น้องแฟนเพียงได้บอกแม่กินน้ำหลายๆเด้อกินยาย่ำปวดย่ำหยังสิทุกสี่ชั่วโมงก็คือกินเมื่อวานกับมีอาการหน่วงแขนอยู่แต่ว่าบ่บ่ไข้ความโชคดีคือบ่ไข้แฮงย่านไข้อยู่เฒ่าแล้วยังบ่พอยังสิมาไข้อีกโอ้ตายบ่ได้ไปวันที่สิบสี่สิบสี่เจอกันแมวล่าเด้อพุ่นล่ะพี่น้องแมวล่าอยู่อันบ้านแพงเฮาพุ่นล่ะบ้านบ่อโจพุ่นล่ะคิดฮอดแมวล่าบักคักนอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ยก็จังมาไลฟ์สดเมื่อวานนี่ล่ะ
สิบสี่กับมื้ออื่นนี่ตัวค่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นไปพร้อมสายใยสู่สายใยเพิ่นก็สิมารับโทรศัพท์เต้น <laughs> ขามันอยู่ไสบ่
หาบ่ได้เอามา
ขาอยู่ทางมือทางบ้านเฮาบ่
อยู่เทิงบ้านอยู่โซฟา
อ๋อโซฟาบรรยากาศ บรรยากาศในกรุงเทพมื้อนี้
เป็นคือ
มันเศร้าอยู่ แต่ว่าบรรยากาศดีบ้านเฮาบ้านเฮาหนาวไปพี่น้องบ้านเฮา
มาสอนสิ
หนาวแล้วแม่นบ่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจกันแล้วกันผู้ถามข่าวถามข่าวมาว่าแม่ติ๋มเป็นจั่งใดน้อเป็นฉีดยาไข้บ่ อยู่ดีสำบายบ่ ขอบคุณอ่าที่เป็นห่วงเป็นใยแม่มาเด้อ ขอให้พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์กันแล้วกันนะคะ <laughs> จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ความฮักความแพงความจริงใจให้ล่ะ ขอบคุณที่อ่าติดตามแม่ติ๋ม อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แต่กี้ก็บ่ฮู้จักเลาผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยขอบคุณบอสโจหลายๆเด้อที่เฮ็ดให้รู้จักแม่ติ๋มว่าซั่น ก็ เป็นความปลื้มปิติดีใจนะคะที่พี่น้องติดตาม พี่น้องผู้อยู่เมืองนอกนำ ผู้อยู่ภาคอีสานเฮาผู้อยู่สุรินทร์สกลนครร้อยเอ็ด ขอนแก่นโอ้ยมีหมด ทุกสารทิศบึงกาฬหนองคายโพนพิสัย อันมอง บ่ไล่ชื่อก็อย่าน้อยมกน้อยใจเด้อ อันคอมเมนต์มาโลดพี่น้องคอมเมนต์มาเรื่อยๆโลด
ก็มาถามแม่
คันมาถามมาไทยถามหยังแม่ติ๋มก็ตอบได้หมดหั่นล่ะ
อยากให้แม่ติ๋มถ่ายหยังให้เบิ่ง
อืมอยากให้ถ่ายหยัง
อยากจั่งใดก็คอมเมนต์มา
คอนเทนต์แบบใดอิหยังจั่งใดอยากให้ถ่ายให้เบิ่ง ก็แนะนำมา แม่ติ๋มก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะใน YouTube ก็ได้ แนะนำมาอันใดดีๆงามๆก็แนะนำมาแม่ต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เด้อ ตักเตือนมาบอกมา อยากให้แม่ติ๋มถ่ายหยังให้เบิ่งก็บอกมาเด้อพี่น้องเด้อ จักสิว่าจั่งใดดีใจคัก ฮู้จั่งซี้อั่น ไปอยู่สาวน้อยแต่โดนแล้ว <laughs> ก็สิฮู้จักพี่น้อง หลายกว่านี้อีก
รู้ว่าต้อนรับอบอุ่นปานนี้ติ
อืม ฮู้จักว่าการต้อนรับขับสู่อบอุ่นปานนี้ โอ้จะแม่นดีหลาย แม่ติ๋มบ่ได้เป็นคนหยิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันความฮักความแพงความจริงใจให้ก็ได้ โอเคนะคะ เดี๋ยวฮอดรจนาคาเฟ่แม่สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงขอบคุณค่ะ
ใช่ละคน
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วใช่ไหม
ฮอดแล้วรจนาคาเฟ่พี่น้อง
มานั่งกินข้าว
อืมมานั่ง
ชิวๆกัน
มาจากนาทีวะ นาที
ประมาณครึ่งชั่วโมงจากบ้านมานี่ประมาณครึ่งชั่วโมง
สามสิบกว่านาทีเนาะ
ประมาณสามสิบกว่านาที
ใช่ไหม ไปเลยค่ะ
ไปรจนาไปหาอ้ายเงาะ เออ ไปไปหาไอ้เงาะ <laughs> เออไปหานั่งกินข้าว
ถึงแล้วนะคะ
นี่บ่ <laughs> เงาะ
อืม
สวย ไปเดินไปไปหาที่นั่งแม่เข้าทางนี้
เอาไหน
เข้าทางนี้ สวัสดีครับ
อ่า งอแท้ป่ะนี่
เออ เงาะ
งอแท้บ่
เงาะแท้ <laughs> ขอบคุณครับ
มีมีงอแท้กับงอหุ่นอันนี้พี่น้องงอแท้
อ่าไปเดินเข้าประตู มีพ่นน้ำยาไหม อ๋อไม่มี ไปเลยไปเลย
ค่ะ อันนี้ตัวไป
เออ อันนี้โต๊ะเดิมเหรอแม่จะนั่งตรงไหน นั่งตรงนี้ก็ได้วะ
นั่งไหน
จังไก่
แดดท้องบ่นั่ง เดี๋ยวด้วยค่ะ
นั่งตรงนี้แหละ ไปเอาเอาโต๊ะนู้นก็ได้ข้างในนู่น
โอเค
เออ จ้ะ เออมาชมบรรยากาศนั่งชิลๆกันเด้อ
อุ้ยบรรยากาศดีค่ะ
ดีกว่าเราเล็กที่แล้วที่เข้ามาป่ะ
เออ
เออสวยงาม
อ่อนเรือ
นั่งไหมนั่งเรือไหม
นั่งได้ไหม
แม่นั่งได้แต่ว่าจะคว่ำหรือเปล่า
ไม่เอา ถึงแล้วนะคะ
เอาโพสต์นอกกายหรอก
เป็นบรรยากาศพี่น้อง
เอาสั่งกับข้าวเลยไหม อึ๊บ
อ่าโอ้โอ้โอ้
เอาบรรยากาศดีป่ะพี่น้อง
ถึงถึงนั่งเลย
ก็ยู่ขึ้นตัว เอาพี่น้องบ้องกุสุมา มันคือเป็นไอ้ชีที่นั่งพะนะวะ แม่ก็ยู่อันทั้งดากคอนมาทั้งหน้าแล้วก็นั่งทับมัน โอ้ปลาบ่อน
มันเป็นโต๊ะเว้ย
อ่าอ่า นั่งทับไปเลยเออ เอา
โอ้ย อ่า เอาส้มตำก่อนสิ
แม่น
โอ้ย
บ่แดดปานใด ไปเฮ็ดจั่งซี้อยู่เรือนเราคือสิดีเนาะ
อืมแม่น
มีเรียน เอากุสุมาสิกินหยังมื้อนี้
กำลังเบิ่งอยู่นี่ จักสิกินหยัง
เอาอะไร สั่งเลยเอาอะไร
อันนี้แม่นหยังนี่
ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกเอาไหม
กินบ่เป็น
บ่
เห็นไหมอันเรียกกับข้าวซื่อคือหน้าเคร่งเครียดแท้ยิ้มเด้อ
<laughs>
<laughs>
ยิ้มอยู่เดี๋ยวเบิ่งอยู่
ส้มตำมีตำอะไรบ้างตำป่าอย่างนี้มีไหม
ตำป่าวันนี้ไม่มีค่ะ
อืม มีมีตำซั่ว
ป้าง
เส้นนี้เส้นนี้
จัดจานให้หน่อย
มีตำซั่วไหม
มีค่ะ
มีแคบหมูไหม ตำซั่วใส่แคบหมูไหม
ถ้าแคบหมูจะมีให้แค่ในตำถาดอะค่ะลูกค้า
ไม่เอาใส่เพิ่มแล้วคิดตังค์เพิ่มต่างหากได้ไหม
น่าจะได้
อ่าเอาเอาตำแบบนี้ให้พี่อันที่หนึ่ง
เอาเอาตำหอยแครงนำแหน่ แม่นบ่
อ่าตำซั่วแล้วก็ตำหอยแครง
ตำซั่วปูปลาร้านะคะ
ใช่ค่ะ
เอาข้าวผัดบ่
เอาข้าวผัดเลย เอาให้แม่สั่งแนวกินก่อนเนาะ แม่ ปิดคลิปให้หน่อย
เออ <coughs> ฮอดแล้วรจนาคาเฟพี่น้อง
เดี๋ยวสั่งแนวกินกินข้าว
เดี๋ยวสั่งแนวกินเดี๋ยวค่อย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 เว้ากันต่อโอเคค่ะ
กินข้าวปิดคลิปแล้วแล้วนะ ปิดคลิปเลย
อ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ มารจนาคาเฟมากินข้าวเช้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ
พ้อกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ